สวัสดีจ้า FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ
สวัสดี
มาลุ้นของฝากน้ำยายติ๋วอีกแล้วจ้า FC ฝากมาให้อีกแล้วจ้าแม่นหยังเด้อค่ะมาลุ้นกันจ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องพาจะมาลุ้นของ
น้องพาว น้องพาวมาทำการบ้านมาลูก
กับ ยายติ๋ว
FC ติ๋วส่งมาให้นะคะ น้องพาเพิ่งเลิกเรียนค่ะ
จ้านี่ค่ะเคอรี่เพิ่งมาส่งเด้อค่ะเด้อ ยายติ๋วก็บ่ ฮู้เออยังก็แฟตว่าซั่น <laughs> ส่งมาให้
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่ากะลังก็เป็นกะลัง <laughs> น้ำละมุดเด้อค่ะ ดีอยู่เพิ่นเอานั่นเขียนบังจ้ายายติ๋วก็จะคอยแกะเบิ่งจั่งซี้ล่ะค่ะ
เราลุ้นกันมากเลยนะคะ
อ่ะเถิบค่ะเถิบ นี่ค่ะ
น้องพาวมาทำการบ้านลูก
ไปทำการบ้านกับป้าลูก
น้องพาว
ลุ้นว่า
อย่าให้เรียกถึง3 ครั้งนะคะ ไหนเอาเล่มการบ้านมาให้ดูสิ
เอ๊ะ
แป๊บนึงนะ
ไม่แป๊บเร็วๆมา
นี่ค่ะ มันจะเป็นหลังไอ้ลังเขียวเด้อค่ะยายก็จะ บ่ค่อยโซ่ลังปานใดจ้า
ไปก่อนนะหนูไม่ได้บอก
มาค่ะมาลุ้นกัน
แป๊บนึง
ไม่หยังเนาะค่ะเนาะ จ้า นี่นะคะ ปาด <laughs>
น่ากินจัง
เจ้าเก่านะคะเจ้าเก่าจ้ะ มีมะเขือค่ะโอ้ยของหัวของสวนเพิ่นเด้อค่ะเด้อเพิ่นก็อยากส่งให้กินเนาะค่ะเนาะมีมะเขือ แล้วก็มีมะกอโอ้มะกอสุกค่ะ
อยากกิน
มะละกอสุกสวยๆเลยจ้ะ
อยากกินอยากกิน
นี่ล่ะค่ะ น้ำจิตน้ำใจเนาะค่ะเนาะจ้ะ โอ้ขอบคุณ FC หลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณคุณยายมากๆค่ะ ฮอลแลนด์นะคะ FC จากนครพนมค่ะ โอ้ยมีแต่ลูกพอดีกินเลยค่ะ
เอ้าทำไมไม่ใส่กางเกงขาสั้นหนูใส่อะไร
<laughs> ปานว่าเพิ่นฮู้ว่ายายติ๋วมักกินบักฮุ่งสุกเนาะค่ะนี่กินได้ครั้งละลูกพอดีเลยค่ะ
คณิตศาสตร์
โอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะคุณยายขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อ
ทำได้ไหมการบ้าน นี่แหละทำแบบ
นี่ค่ะ
ทำที่โรงเรียนเหรอ
ไม่ใช่อันนี้คือเรื่องใหม่ค่ะ
<laughs> ลูกชายเพิ่นเป็นลูกฮักเด้อค่ะเด้อ
เออ
คนที่ว่าส่งไอ้นั่นมาให้กินล่ะค่ะ
อืม
มันสักครู่จ้ะ <laughs> โอ้
เออทำที่โรงเรียนฟุตบอล
ลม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 
เก่งมาก
ไหนมัน
นั่นยายติ๋วเฮ็ดจั่งใดจะมีแต่กล่องลมเนาะค่ะเนาะโอ้ยมาลุ้นกันมาลุ้นกันว่ามีเยอะไหม
อ่ะน้องพาวมา
<laughs> นี่ค่ะ โอ้
อะไรเนี่ยทำไม
อันนี้
ของใครเหรอ
เพิ่นปลูกขายเด้อค่ะ เพิ่นจะปลูกขายมันจะเป็นไส้เด้อค่ะเด้อจะเป็นไส้ค่ะ
ไปนั่งโต๊ะไปนั่งโต๊ะมาเอาเล่มใหญ่ด้วย
แต่ว่าอันนี้เพิ่นก็คือลูกมันไม่สวยนะคะจ้ะเพิ่นจะมีสวนไอ้
ข้าว เนี่ยต่อไปหนูจะได้หัดตั้งโต๊ะ
จ้ะนี่ เพิ่นจะมีสวนมะละกอนะคะ
ไม่ อันนี้ไม่ใช่หน้าการบ้าน
เพิ่นปลูกกันเป็นไร่ๆเด้อค่ะเด้อจะปลูกฮอลแลนด์จ้ะ
ต่อไปหนูทำหน้านี้
คือลูกเล็กๆจังซี่เนาะค่ะเนาะจ้ะเพิ่นก็เก็บไว้เพิ่นก็
ครูบอกว่าระบายสีก็สวยอยู่แต่ว่าเขาห้ามระบายค่ะถูกไหมเขาเลยบอกว่า
ส่งมาให้กินค่ะ นี่ค่ะ
เออเขาไม่ให้ระบายตรงนี้ตรงนี้ไง
นี่เพิ่นจะมีแนวห่อจังซี่เลยค่ะของเพิ่น
ทำไป
วันนั้นหนูระบายสีเป็นเข้ม
นั่น นี่บักเขือนี่ก็ต้นเก่าค่ะนี่บ่มันจะมีสีม่วงๆนำค่ะ
ข้าวไปละ
<laughs> ที่ยายติ๋วแกงเผ็ดเด้อค่ะเด้อจะมีบักเขือแล้วก็มีมะละกอ7ลูกค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณที่ส่งน้ำจิตน้ำใจเนาะค่ะเนาะจ้ะ แล้วก็ ยายติ๋วก็ดีใจจักสิเว้าอีหยังค่ะก็ได้แต่คำว่าขอบคุณเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวหนูกดปิดให้
น้ำจิตน้ำใจ
เดี๋ยวหนูกดปิดให้นะคะ
FC
น้องพาวไปทำการบ้านห่วย
จ้ะ แต่ว่าก็แข็งโป๊กเลยค่ะ
ไหน
คือเพิ่นเก็บแล้วเพิ่นก็ส่งมาเมื่อวานนี้เลยค่ะ
นั่งทำการบ้าน
เฮาก็กินได้อันนี้ก็นิ่มนิ่มสุกแล้วค่ะแต่ว่าสี่ลูกนี้ยังแข็งโป๊กเลยค่ะตำส้มได้เลยค่ะ แต่เป็นบักหุ่งฮอลแลนด์เนาะค่ะเนาะมะละกอฮอลแลนด์ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณ ทุก sub ทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุก subscribe ที่เข้ามาให้ยายติ๋วจ้า อันนี้ก็คือรีวิวก็คือรีวิวบ่แม่นว่ารีวิว บ่พันดราม่าว่ามีคนส่งของอันนั้นอันนี้มาให้เด้อค่ะคือเฮาขอบคุณเพิ่นเพิ่นก็ติดตามเฮาเมืองทางนี้เนาะค่ะเนาะเพิ่นส่งมาให้แต่ว่าเพิ่นบอกบ่ต้องเอ่ยชื่อก็ได้จ้ะแต่เฮาก็บ่เอ่ยชื่อเพิ่นเนาะแต่ว่าเพิ่นบอกรีวิวได้แต่บ่ต้องเอ่ยชื่อก็ได้เพิ่นก็ย้านนั่นเนาะ เพิ่นรู้จักกับยายติ๋วอยู่บ้าน ยายก่อนยายสอนเด้อค่ะลูกชายเพิ่นจ้ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดช่องเด้อค่ะเด้อเพิ่นเป็นเพียงแต่ว่าช่องดันเพิ่นเข้ามาเพิ่นเห็นยายติ๋วคุยไปเฝ้ายายก่อนยายสอนจ้ะเพิ่นก็เลยมาดัน หมู่ๆเฮานี่ล่ะจ้า น้องๆบ่มีช่องจ้ะแต่บัดนี้แม่เพิ่นก็เลย นั่นเห็นว่ากินเพิ่นกินของลาวๆเฮาบ่แต่ว่าอยู่หนองคายเพิ่นแฮ่งส่งดีเด้อค่ะบัดนี้ ขอบคุณหลายๆจ้ะ ยายติ๋วก็เดี๋ยวต้มน้ำปลาร้าเดี๋ยวยายติ๋วจะบ้านเพิ่นเพิ่นแม่นเมืองน้ำปลาร้าจ้ะเพิ่นก็ได้สับปลาร้าสับมาให้ยายติ๋วกิน ตอนแรกๆน่ะ แต่ว่าปลาร้าเพิ่นเฮ็ดปลาร้าสุกเนาะค่ะเนาะอันยายติ๋วเฮ็ดขายคือปลาร้าดิบจ้ะ ได้ส่งไปให้ยายหวานกินนำอยู่ก็ถามเพิ่นอยู่ จ้ะขอบคุณมากมายขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุก subscribe ที่เข้ามาขอบคุณและขอบคุณอีก
อะไร
มันเหลาได้
ขอบคุณคุณยายที่ส่งมาให้จ้ะ
อันนี้มันทื่อไงหนูก็เลย
ลูกชายเพิ่นก็ดีดี
อืม
ขอบคุณหลายๆจ้า ยายติ๋วก็จะขอจบคลิปเนาะค่ะเนาะ จ้า ก็มารีวิวให้เบิ่งแค่นี้ล่ะค่ะ นี่นะคะ ของฝากจากนครพนมจ้า บ๊ายบายจ้า ไม่เจ็บไม่จนนะทุกคนนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ รักทุกคนค่ะ